ค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัว
แนะนำตัวหน่อยเด็กๆเล่นเป็นอะไร
มาจากเรื่องอะไรเราชื่ออะไรบ้างครับ character เป็นยังไงบ้าง
อ่าครับก็สวัสดีนะครับพวกเราเป็นนักแสดงจากเรื่องซีรีส์เรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับผม boatyongyut ครับรับบทเป็นเฮียสอนครับ
ครับผม oatpasakorn ครับรับบทเป็นจวินครับ
สวัสดีครับ yoonpsn ครับรับบทเป็นเฮียไทยครับ
สวัสดีครับผมปันปันครับ ปันจิราธนาพัฒน์รับบทเป็นเฮียแชมป์ครับ
เออจริงๆเรื่อง
จริงๆเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไร
เออ เรื่องราวเป็นไง
เรื่องราวในซีรีส์ก็จะเป็นเกี่ยวกับความรักของเอ่อวัยแบบว่าวัยทำงานเนาะกับ
อ่าใช่
เด็กฝึกงาน
ครับ
คนหนึ่งเนาะ อ่าแล้วก็แบบสองคนนี้ก็จะเป็นแบบว่าเพื่อนร่วมงาน
อืม
ใช่มันจะเป็นสองเส้นเรื่องที่แบบว่ามาเจอกัน อืมค่อนข้างที่จะมีรสชาติที่หลากหลายถ้าแบบว่าใครที่แบบลองดูดูใน
ใช่
pilot แล้วก็ตัว trailer อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่สองคู่นะฮะแต่มีคู่หนึ่งที่เป็นคู่หญิงๆเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เขาติดภารกิจในการประกวดมิสแกรนด์อยู่
ใช่
ติดมานานละ
ติดมานาน
ไม่เจอหน้านานแล้ว
ไม่เจอหน้านานแล้วฝากบอกว่าคิดถึงด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เออเอาเอาคู่เราคู่เราก่อน
ใช่
ครับ
เป็นไงบ้างคะจากการไม่รักกันกลายเป็นว่ามาเป็นความรัก
อืมเรียกว่าเป็นความรักดีหรือเปล่าก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดูนะครับว่า เส้นเรื่องของคู่ของผมกับโบ๊ทเนี่ยครับที่เป็นจวินกับเฮียสอนจะเป็นยังไงก็อยากให้ติดตามดูมากกว่าว่า มันจะมีทั้งอุปสรรคมีทั้งเรื่องราวมีทั้งการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบ้างก็ความรักจะเกิดขึ้นได้ยังไงก็รอติดตามได้เลยครับ
ตัวอย่างตัวอย่างที่ออกมาคือแซ่บมากนะ
โอ้โห
อ๋อก็อันนั้นแค่ตัวอย่างครับจริงๆจริงๆอยากให้แบบว่าไปติดตามในเรื่องดีกว่ารับรองว่ามันน่าจะมันน่าจะแซ่บมากกว่าที่พี่บอก
ใช่
เรียกว่าที่เห็นคือแค่น้ำจิ้มเหรอคะ
น้ำจิ้มมากๆ
โอ้ยิ่งกว่าน้ำจิ้มอีกนะ
<laughs> น้ำจิ้มมากๆ
อาจจะมาแค่เกลืออย่างเดียวก็ได้ไม่ที่ดูไป
เออเป็นไงบ้างคะมาร่วมงานกัน
จริงๆตอนสารภาพตามตรงว่าตอนเจอกันครั้งแรกตอนนั้นคือมาเข้าบทด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมก็ตกใจเพราะว่าโอ๊ตมันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีพลังงานสูงมากๆแล้วแบบตัวผมมันก็คือแบบเทียบเขาไม่ได้เลยคือเหมือนพอได้มาทำงานจริงๆเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากเขาอะไรเงี้ยครับก็ทำให้ตัวผมเนี่ยพัฒนาขึ้นด้วย
ครับ
ก็ขอบคุณขอบคุณโอ๊ตมาก
อ่า ก็ขอบคุณโบ๊ทเหมือนกันนะครับเพราะว่าโบ๊ทอะทำการบ้านในเรื่องนี้มาประมาณปีสองปีแล้วเนาะก็แบบว่าจะเข้าบทบาทในเป็นการเป็นเฮียสอนได้ดีมากๆเลยก็สามารถส่งบทต่อกันได้ก็เข้าใจกันได้ง่ายขึ้นครับ
อย่าง love scene เข้ากันมันเขินไหมคะ
แรกแรก
ๆแรกๆครับ
แรกแรกๆครับ
หลังๆก็
หลังๆคือปล่อยปล่อยจอยครับชิวๆเลย
มึงเอาเลย
แรกคือแรกคือหลังๆฟินอย่างเงี้ยเหรอ
เอาเลย
เอาเลยมึงทำเลย
<laughs> จะทำอะไรยินยอมแล้ว
ทำไมเรายอมง่ายจังคะ
มันบ่อยครั้งครับ มันเรียกว่าเป็นความเคยชินดีกว่าครับไม่ใช่ความความยอม
เอออ่ะครับใครเดี๋ยวคู่เรามันฟินยังไงบ้างกับเรื่องนี้
โอ้ย
อืมมันจะเป็น
ความแซ่บนะ
อืมความน่าจะเป็นความแซ่บครับที่แบบว่าเหมือนความแอบผมว่าผมว่าทุกคนอาจจะรู้สึกแบบว่ามาริกลากับความแบบรู้สึกว่าแบบแอบ
เออ
แอบแอบอะไรไปดูจะไปดูในเรื่องดีกว่า
อืมไปดูดีกว่าครับ
<laughs> ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
คู่นู้นบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะคู่นู้น ก็แซ่บอยู่นะคะปันปัน
ก็ไม่เท่าคู่เขา
<laughs>
ดูจากตัวอย่างก็รู้ละ อาจจะเป็นแบบน่ารักน่ารักกัน
ใช่ฮะ
อืม
มากกว่าแต่ก็มี
เฮ้ยแต่ดูในมอนิเตอร์ก็
แซ่บๆบ้าง
อยู่นะ
อยู่นะใช่
หรอ ไม่เห็นคุณอยู่หน้ามอนิเตอร์
อ๋อไม่รู้สิ
น่ารักน่ารักดีครับ
ครับ
เป็นไงบ้างคู่เราเป็นไงบ้างคะร่วมงานกันคู่เรา
โอเคครับทำงานง่ายดีครับสะดวก สบาย
ใช่ครับก็เป็นเรื่องแรกของผมด้วยแต่ว่าทุกคนก็ช่วยกันดีครับผมก็ร่วมกันทำงานกันมีความสุขครับ
ก็ love scene ฉ่ำเหมือนกัน
ก็ประมาณหนึ่งนะ
love scene ก็ใช่ฮะมันจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ครับจากเริ่มจากเป็นเพื่อนในออฟฟิศเป็น
ประมาณหนึ่งอยู่เหมือนกัน
แล้วก็ค่อยๆพัฒนาจากคนคุยไปเรื่อยๆครับผม ก็ต้องรอติดตาม
ยุ่นเองสอนยังไงบ้างคะ
อะไรนะ
สอนยังไงบ้างการร่วมเออ
สอนน้องเหรอ ก็สอน คร่าวๆอะครับแบบว่า ควรเล่นแบบเราก็ไม่ได้เก่งแล้วก็แค่แบบมีเคยทำงานมาเยอะก็ เล่นประมาณนั้นประมาณนี้แล้วก็แบบให้น้องเขาไป adapt ในการใช้งานเอาส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ประสบการณ์เลยครับเดี๋ยวเขาก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเอง
จริงคู่เรามันฟินคู่เขาไงคะฟินบ่อยไง
ฟินกว่ามันออกแนวฟินแต่เขาเนี่ย feel เถื่อน เรียกว่าเถื่อนเลยดีกว่า
คือสองบ้านเนี่ยตอนถ่ายเนี่ย mood จะต่างกันเลยคือเหมือนแบบฝั่งนั้นจะเป็นแบบว่าเหมือน
ใช่ใช่ใช่
feel คฤหาสน์ครับอันนี้จะเป็นกระต๊อบกลางนา
ใช่ใช่
เปรียบเทียบนะ
ได้ครับ
จริงจริงจริง
feel นั้น feel นั้นความรู้สึกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เห็นในภาพนะครับ
ถ้าเกิดถามทุกคนว่าทำไมต้องดูเรื่องนี้
ทำไมต้องดูเรื่องนี้ ทุกคนก็จะเห็นทุกคนจะได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งในบทบาทที่โอ๊ตเคยได้รับก่อนหน้านี้ตัวผมเองอะไรเงี้ยครับจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆความ
อืม ใช่ครับ
challenge ของเราต่างๆทั้งรวมถึงพี่ยุ่นด้วยน้องปันปันด้วยที่แบบว่าเข้ามาทำใหม่ๆเลยอย่างเงี้ยครับจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆในซีรีส์เรื่องนี้ของพวกเราทั้งสี่คนใช่ครับ
ใช่ครับก็จริงๆก็อยากให้ดูนะฮะเนื่องจากว่า นิยายเป็นนิยายที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วยอดคนดูเยอะมากนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมเล่นในนิยายเรื่องนี้นะครับ ก็คาดหวังหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบในผลงานของพวกเราทั้งสี่คนแล้วก็ทีมงานหลายๆคนด้วยนะครับ
ยุ่นล่ะคะ
ก็เป็นซีรีส์แบบ rom-com นะแบบ ไม่คิดอะไรมากแบบดูสนุกสนุกแล้วก็ฟินฟินไปด้วยอะไรเงี้ยผมว่าทุกคนน่าจะชอบแนวนี้มันผ่อนคลายดีครับ
ก็พี่ๆทุกคนก็ได้พูดหมดแล้ว <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ก็ฝากเรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กด้วยแล้วกันครับผมทางช่อง M C O T ครับช่องเก้าครับช่องสาม
ช่องเก้ากดสามสิบ
ช่องเก้ากดสามสิบครับผมแล้วก็ทางออนไลน์ครับ ไอ ชี อี ครับผมแล้วก็
เริ่มวันที่เริ่มวันที่ยี่สิบเมษายนเอา
ยี่สิบเมษายน
เรื่องวันที่
ใหม่ใหม่ใหม่ เอาฝากด้วยยี่สิบเมษายนช่องเก้ากดสามสิบ
ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับผมวันที่ยี่สิบเมษายนครับช่องเก้ากดสามสิบครับผม
โอเคค่ะอินเตอร์